กำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ ตั้งแต่ตีสี่เดินทางไปที่ อุดรธานี ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเขาสวนกวาง ก็เห็นบรรยากาศ ตามถนนทางสวยๆก็เลย นิดหนึ่ง
จากกระตายมา
อยากคือของวันเดียว ของวันนี้ เราเจอ
ทำนางงามเลยเขาเนี่ยนะ
แม่น
มาเทียบบัตรทำนางงามนี่ ไปเราพิพัฒน์ต้นกันยาพนวันนครกันยา
โอ้ยจะมันงามเนาะถนนหนทางก็ได้จะมันสะดวกคักเนาะ
โรงแรมดีดี
สิฮอดเขาสวนกวางแล้ว กำลังขึ้นโนนหรือว่าขึ้นมอ